สบายดีสบายดีสะแสบายดีอีหลาสบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีทุกคนที่หักแทงที่เขาเบิ่งเขาส้มสองเขาเมาอ้อยซักสบายด <laughs> มาาีมาถาหับมาถาหับหับกันเหยบหอยละหับมากินขา้าวมานางทาบานนี้ วันนี้คิวไอซักขาเห่าได้บัน่นประขอบใจทางไอซักเนาะมาหับบริการผ้ามากินอาหารเนาะมาส่งกระสีผ้าเมื่อติดตามเบิ่งตามคลิปเดตอร์หน่องเด้อ <ซะ S 1> ตอนนี้ <ซะ S 1> หิวงับเบิด์ตจ้าจ้าเลยซาแพงเจ้าไว้ห่หยน้ำคำเดียวนะ่ะขย่อยยันอันนี้โบเบิด์ตป้าลูกขีกข่โลอ่ลีเจ้าอีลาย,ยิ่งได้ห่อตามเคย,ยอยู่ าากับงัดเบิดจานหนึ่งแล้วก็พีละงัดเบิดจานหนึ่งสั่งใหม่ถั่วที่สองหิ้วแห้งเขา้าเข้าขาหมูอร่อยมากแซบอีลีพี่น้องเข่าขาหมูแซบแซบแบ,บ็ดคือ,ค,อ,ค,อ,ค,อคือพี่น้องทั้งไทยเห็นอะไรเนาะกะมาหาูีเวียงจันกะคือกันกับอยู่โกละเนาะอันเดียวกันคือเดียวกันนี่ให้เลือกอาหารเนาะทุกชนิดนี่ ให้คนสะดวกสบายไออยากเนี้ก็เลือกเอาเนาะแล้วก็มาหนังกินคือกันแต่ก่อนป้าเมาก,กับโบเคยเคาไปในเมืองจักเถื่อนนะไปเห็นเมืองโคราชโอ้ยผักอริบัสสัตว์อ่ะมาเห็นนี่กันคักคือกันอันนี้กะสิผักซะก่อนเนาะสิผักไว้ก่อนรีวิวรอบๆแล้วสิกะสิผักกินเนาะผักกินกินเฟอร์ซะก่อนเฟอร์เฟอร์หมู คืออ่าอาหารของอาหารที่อยู่เวียงจันทร์เนาะมื่อนกักกอล์บอนหนึ่งอีกอันนี้อันนี้อีกบอนหนึ่งคนละบอนที่อ้ายพามาห่อนดิอากาศห่อนที่นเงาพักผ่อนกินก็เด้อน้องเอริหนักเข่าแล้วแล้วแซ่เบิร์ดเฟนฟลายมากินอีลากอยาก อิ่มอยู่บ่ลูกอิ่มบ่อิ่มบ้าอิ่มแล้วนางดีดีอิ่มแล้วบ่เพิ่นกินข้าวขาหมูกับป้าเพิ่นมากินข้าวผัดได้น้อยเดียวสิได้ห่ออีกสิได้ห่ออีกข่อยสิกินก็เด้อเฟ้อข่อยเริ่มอืดแล้วอีล่ายกมือขึ้น ก็ใ้ผัดที่เบิร์ยังไปหาอีกเยอะหลังจากที่กินข้าวแล้วนั่งแพงอันนี้ชุดเสื้อเกาหลีมือสองเกาหลีมือสองพีง่น้องเนื้อพาดีเนาะเอาก็พามาชมพามาชมห้างเนาะ นั่งจะกินเขาแล้วนี่หันคำนี่นะนี่แหละคำเรา đi xuống không? Xuống dưới chân nữa mà. Đơn hàng. Đi là này phải làn đấy cái đây hò. หั่นท้องข้ากระเล็ Sony nó um, có màu dù hàng ai <laughs> tịch viên chăn ai tịch mưa nặng là viên viên chăn ai viên chăn nhưng có hóa khẩu phải mưa nè nè nặng mãi mại được ờ, viên chăn center nó mưa nặng còn thì viên chăn center nó viên chân chăn ai tịch รู้คอยระเบิงบเป็นใจใ่สชราคามันได้คำมีแต่ลายงาม อ้ายนางถ่าเอื้อยอยากแลกเงินวันนี้เป็นวันยุดธ์นะวันอาทิตย์ขจรธนาคารขาเจ้าปิด ក្រើន់ពីបានដែលាវេល់េល់កើងស្សាងក្រី់កួយ្សាន់បាន់ក្សាម្រាបាន់ เกษตรเลยนึกว่าหายไปศสแล้ว หลังจากจิตเที่ยวห่างแล้วนอะก,กินข่าเหียบห้อยอาสิเดินทางกับกับไซละบันหาห่องแล้วเนาะหาห่องผักอาสิเป็ดผักไซ ไอเตกพี่น้องไอเตกไอเตกเวียงจันไอเตกแต่ว่ามือนะมือที่เข่าไปมือก่อนนี่เป็นเวียงจันโอ้ยเจ๊เวียงจันยังลืมสื่อเลยพี่น้องภาษีแบบอุ้ยจุดนะเจ๊เป็นเป็นอีสังเป็นสถานที่ยังเป็นแต่อยากไปเที่ยวอยู่แนมไป lao ai tẹt ô oh, nhảy đi đấy vì nó phủ nhảy với phủ no. Oh, no, oh, love love. Bừng, no, nó ô nọ thua à có viên lợp lợp đi hay nó vì viên chân ai tẹt Wow. Anh có anh ขับรถดีไกลๆคันนดีเจ้าของบ้านผักมากเลยเนาะสีตึงๆเน้่องจาของบ้านผักตัวตึงมาแล้วมาผักมาักบ้านเพิ่นนะบ่เอาขาเสาอ่สันมิเต็มไมเอาเ้าดอูกเสาเราคนเนี่ยนีสายคอยเล่าหู้แล้วว่า แล้วว่าคอยพันบุบบาผู้สาวคอยพันบักคนใหญ่ใหญ่จะซื้อนี่นะไอ้กูดอ่ไอ้กูดอ่เปิดเพลงกันได้ไหเปิดเพลงได้ไได้จาบุมีบาดพกตะพงบุบมีะว่าจะเอาของน้องมาเปิดก็ได้ปะต้านนาครับตานะครับเพลงไดนบอกจะของเพลงกับยังม่นด้คต้านกินข้าวเถอะนะไม่ ไล่หูวแหลตาเบิ ah. ้งล <c oughs> ูกไผ่กับเบิ้งเห็นนายเงาได้กับเบิ้งเห็นได้เลยโอ้เห็นนาแจ้งๆเลยพ่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่าคล้องบัตรผักไปแล้วตึงเงี้ตึงงี้ยเ้ครับมาหนิมาหนิไอเดหัวท่านท่านันบ่มาเลยสิ่ได้หัวเนาะไออัน้ายกับอันน้องบากับเอลิกเขานอนผักผ่อนแล้วอันนี้มาหอดบ้าน ผอสาวเนาะมาหอบ้านพอสาวมาแหวะอมาเล่นน้ำพอนั่งได้ผักหนึ่งแล้วไปไหนก็เจอญาติเนาะแม่ญาติหลายแม่เนาะทางนี้แม่นี่ไดปัเซกับนี่ปัเซกับแม่เา้าซุยกับน้องอีพ่อบ้านผอบ้านไปบ้านพอบ้านทันไปบ้านทวงเซี ลยนอนเป็นหมูเอื้อยก่อนพอยเอื้อยเมื่อผอมละขั้นบ่ได้เมื่อกะสิมานอนอยู่พี่เมาบอท่านเมื่อแหละอยากบอกันเลยเนาะมันจะเฝ้าเมื่อหนีิมาไป็นตับชิมเมืนอัอันอันคิดหน้าเขาเมื่อถ้าถ้าไม่ติดธุระน่ะก็อยากอยู่จนถึงปีใหม่นั่นแหละติดธุระต้องไปต่อพาสปอร์ตให้ลูกด้วยเอื่อยพ่นติดธุระแม่นทำพาสปอร์ตให้เอลิก โอ้ยเมื่อเลยเนาะตอัวตึงไปหลยปะหารลำพงเลยจะคลองบาดมาเหื่อยจนหัวหัวกดยุ่งเลยยุ่งเอาบนยุ่งมาที่เนาะเอายักมาดีเอามาวางวางทางกําแพงนี่ก็ได้ันกูเยเปนคนกันเองเว้นมัน ราวังนี่มันอุบมันนั่นทางเหญ่มันซุ่มหลายบ้านมามานี่กับเป็นบ้านมันบ้านนั้นน้องสาวลุง้าอีกคนเนาะบ้านเสาจอยมาบ้านพ่อนี่แหละนี่ไอ้ซดแล้วก็หาเงินก็จะได้เลือดนะเนาะ ฮอทคลิปมาฮอหนี่ก็บชิจ๊บใบสะก่อนเดพี่น้องติดตามชมคลิปหนาเด้อฝากกดติดตามข้างหน้านีอีกกเป็นที่โพต์แมนเบิร์ฮอทข้างมือขอดกันคลิปหนาเด้อสบายดีอันนี้เป็นผ่อลุงขาเคยเห็นกันอยู่เนาะเคยเห็นมันคลิปเสาแพงสบายดีสบายดีอ้าวตัวตึงมาแล้วบกนี้เอามาเลย ไป่อยู่ในรถหรอกไปทางใดก็ติคนมีดนตีอยู่ในหัวใจกินไดซีใดมันกัรอดอะไกินไกินไมันไปไไปเลมันกันไปจบไปก็ได้ไปเไบ้าขกันคิดหนา